สวัสดีครับทุกคนฮะ เทคนิคที่ผมนำมาใช้ในการเล่นเกาสายแบบ finger style ที่เห็นกันอยู่เนี่ย จะเป็นเทคนิคเด่นๆคือเรื่องของการรูดสายหรือว่าการสไลด์ คือผมมีความเชื่อนะครับว่าการสไลด์เนี่ยมันทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันมีท่วงทำนองที่เพราะที่ละมุนยิ่งขึ้นนะครับ มันรู้สึกว่าเหมือนมันโรแมนติกมันอบอุ่นขึ้น จากที่ทำนองอาจจะดูเศร้าๆหรืออาจจะดูแข็งๆอาจจะดูเกรี้ยวกราดแต่พอมาเจอการรูดสายหรือว่าการสไลด์ สัญลักษณ์ เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นตัว SL นะครับ SL แล้วก็จุดคือย่อมาจากสไลด์หรือว่าการรูดสายนั่นเอง การรูดสายเนี่ยมันทำให้มันดูอุ่นขึ้นนะฮะมันดูหวานดูโรแมนติกขึ้นผมเข้าใจว่าอย่างนั้นจากปกติเราอาจจะเกาสายด้วย เทคนิคอะไรก็แล้วแต่เป็นการเลือกโน้ตอาจจะไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายแต่เป็นการเลือกโน้ตสลับไปสลับมาเนี่ยมันอาจจะมีความแข็งอยู่ในตัวด้วยท่วงทำนองนะครับอาจจะเป็นสมมุติว่า เห็นไหมครับมันก็จะ มีเสียงโน้ตที่มันชัดเจนมันก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งแต่ผมเข้าใจว่ามันไม่น่าจะใช่อารมณ์ที่มันโรแมนติกสักเท่าไหร่แต่ถ้าเพิ่มการ รูดสายเข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าดูมีมิติและก็ดูอบอุ่นขึ้นทันทีนะครับคือดูฟังดูไม่แข็งกร้าวไม่เกรี้ยวกราดสักเท่าไหร่ นี่เห็นไหม เนี่ย เราใช้การสไลด์ในการเปลี่ยนคอร์ดก็ได้ ผมเล่นในฟอร์มคอร์ด A minor นะฮะ E minor D minor G ในการที่จะเปลี่ยนคอร์ดจากอีกคอร์ดหนึ่งไปคอร์ดหนึ่งเนี่ย ผมจะใช้การสไลด์นำไปสู่คอร์ดนั้นๆจะไม่ได้เปลี่ยนคอร์ดเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าพอถึงห้องปุ๊บก็เปลี่ยนจาก A minor เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนไป E minor เลยไม่ใช่นะผมจะละนิ้วออกทั้งหมดเลยนะครับสังเกตดูนะฮะ ผมสมมติว่าผมอาจจะเล่นเป็น A minor ใช่ไหม พอปุ๊บผมจะทิ้งโน้ตไว้ประมาณสักแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่รสนิยมส่วนตัวว่าอาจจะทิ้งไว้2ตัว ทิ้งไว้3ตัวหรือ4ตัวก็แล้วแต่เพื่อที่จะเอามาใช้ในการสไลด์แล้วก็นำไปสู่ห้องหนึ่งนำไปสู่อีกคอร์ดหนึ่งอย่างเช่น A minor เป็น E minor ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม อย่างนี้ก็ได้ผมสไลด์สาย2นะครับสาย3 fret ที่2มา4เห็นไหมแล้วก็ปิดท้ายด้วย โน้ต D นะครับบนสาย2 fret ที่3เนี่ยมาพักไว้ แล้วก็ไป E minor เห็นไหม เนี่ย ประมาณนี้หรือจาก E minor ปุ๊บผมจะไป D minor ใช่ไหม เนี่ยผมก็จะสไลด์สาย4 fret ที่2มา3เห็นไหมแล้วก็สลับกับสายเปิดสาย3เนี่ย เห็นไหมพอจาก D minor ก็จะมี D minor มา G ก็จะมีลูกเล่นมาให้เยอะเห็นไหมสไลด์2มา1สาย2 fret ที่1มา3ได้เห็นไหมเนี่ย แต่สังเกตดูว่าผมจะสไลด์ทั้งขึ้นทั้งลงเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าสไลด์ลงอย่างเดียวหลายคนเข้าใจผิดว่าการลูดสายคือการลูดขนาดนี้ ลูดลงมาอย่างเดียว แบบนี้ ไม่ใช่นะฮะ มันก็มีการทั้งลูดขึ้นลูดลงนะครับทั้งแบบว่าลูดขึ้นก็จะเป็นประมาณเนี้ย เห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยจาก4ไป2นะ เนี่ยผมอาจจะสไลด์นำไปสู่ A minor ก่อนในคอร์ดแรกห้องแรกก็ได้ เห็นไหม นะครับหรือบางทีถ้าเกิดว่าใครที่ขยับนิ้วได้เร็วเนี่ยอาจจะสไลด์ควบกันเลยก็ได้ทั้งขึ้นทั้งลง เห็นไหม เนี่ย จากการสไลด์ลง แล้วก็ขึ้น มันก็จะดูเขาเรียกว่าโรแมนติกความเข้าใจของผมเป็นประมาณนี้นะครับคือมันไม่แข็งกระด้างนั่นเองนะ นี่ก็คือเป็นเสน่ห์ของ การสไลด์การลูดสายนะครับที่มันจำเป็นมากๆถ้าใครอยากจะเกาสายให้มันเพราะพริ้งมีมิติขึ้นอยากจะเล่น fingerstyle ให้มันมีท่วงทำนองที่ ลดความแข็งกร้าวของคอร์ดลงเนี่ยแน่นอนว่าเทคนิครูดสายหรือว่าสไลด์นิ้วสไลด์สายเนี่ย สามารถที่จะนำมาปรับมานำมาใส่นำมาแต่งทำนองการเกาสายด้วยคอร์ดพื้นๆที่ผมทำเนี่ย ให้มันดูโดดเด่นยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับทิ้งท้ายสำหรับ เพื่อนๆนักกีตาร์มือใหม่คนไหนที่สนใจจะซื้อคอร์สเรียนกีตาร์ออนไลน์ไปศึกษาด้วยตัวเองที่บ้านไม่ต้องเดินทางไปไหนไม่ต้องใช้จ่ายเยอะในการไปซื้อสื่อการสอนต่างๆเนี่ยคอร์สนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ390 บาทก็สอนตั้งแต่ basic ขั้นพื้นฐานจากที่เล่นกีตาร์ไม่เป็นเลยไปจนถึงเทคนิคยากๆแม้กระทั่งเทคนิคที่ผมกำลังเล่นโชว์ในคลิปนี้อยู่มีละเอียดกว่านี้10 เท่าผมการันตีนะครับไลน์ผมอยู่ด้านล่างนี้ก็ add มาสอบถามรายละเอียดกันได้หรือจะสั่งซื้อสายกีตาร์โปร่งเบอร์10 11 12ก็มีให้ท่านได้เลือกนะครับโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ